ความสุขและความบันเทิงทุกวินาทีขอมอบเป็นของฝากและของขวัญแด่แฟนๆพิณแคนแดนอีสานทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ นี่คือบรรยากาศการแสดงสด
Okay, are you ready?
Are you ready?
크게 착각하고 있어. 네 생각엔 왕자, 내 생각엔 환자.
ช่วงนี้เรียกใครต้องระวังนะ อายุมากกว่าเรียกพี่ ได้ไม่มีปัญหา ถ้าหน้าเด็กเรียกน้อง เรียกได้เขาชอบด้วย ถ้าเจอคนรวยเรียกเสี่ย เผลอๆเขาเลี้ยงข้าว แล้วเราต้องระวังอะไรครับ ห้ามเรียกบอส ทำไมอ่ะ เดี๋ยวงานเข้า
ចូលឆ្នាំដេចាំរាប់ខែនឹកបងនឹកពងនឹកស្រុកនឹកម៉ែចូលឆ្នាំដេចាំរាប់ខែនឹកបងនឹកពងនឹកស្រុកនឹកម៉ែសន្សំលុយតាំងពីឆ្នាំមុនបើសិនមានយីអូនមានប្រពន្ធមួយដែរ
เงินหมื่นจะได้ใช้วันไหนรีบโอนมาไวๆจะได้จริงหรือเปล่า น้ำท่วมมันจะลดวันไหนรายได้หดหายท่านแจกไวๆได้เปล่า ค่าน้ำค่าไฟน้ำมันลดลงอีกนะท่านจะเก็บตังค์ไว้กินข้าว
ดูทรงจะได้บ้านได้รถหนี้สินใช้หมดก็หมดดีใช้เปล่า ตกบ่ายเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเราจะทำไงดีถ้าจะต้องเป็นข้า คนรวยต้องทำตัวแบบไหนถ้าเรารวยเกินไปเรา